สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษประจำเดือนมีนาคมในหัวข้อ เพื่อนบ้านชวนทะเลาะชวนให้ปวดหัวนะครับทำไมซ้อถึงต้องออกคลิปนี้ออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วโดยปกติ จะมีข่าวออกมานะครับเพื่อนบ้านจอดเกะกะละลานทำส่งเสียงดังนะครับกินเหล้าเอะอะมะเทิงนะครับเปิดเพลงรบกวนนะครับหรือ หลายๆคนนะครับก็อาจจะไปถึงขั้นชวนทะเลาะเอาหมาไปขี้เอาหมาไปเยี่ยวนะครับหน้าบ้านคนอื่นนะครับก็มีเป็นข่าวเป็นข่าวอยู่โดยปกติแต่ทำไมซ้อถึงมาเน้นจังเลยในเดือนมีนาคมหกสี่อย่างนี้ก็คงต้องขอบอกว่าด้วยดวงดาวนั้นนะครับมันเป็นดวงดาวแห่งความขัดแย้ง แล้วซ้อต้องบอกนะฮะสิบสองราศีแทบจะไม่มีใครรอด นะฮะสิบสองราศีแทบจะไม่มีใครรอดแต่ซ้อคัดออกมาแล้วนะครับว่ามันมีราศีที่โดนหนักโดนเบาอยู่พอสมควรนะครับหนักๆจริงๆก็มีอยู่แค่สี่ห้าราศี นะครับแต่เบาๆมันก็มีหลายราศีอยู่ละนะครับฉะนั้นไม่ว่าใครจะมีเพื่อนบ้านนะครับที่ชอบเปิดเพลงเสียงดังชอบตั้งวงกินเหล้าเอะอะมะเทิง จอดรถเบียดเบียนเพื่อนบ้านนะครับเข้าออกบ้านตัวเองไม่ได้ซึ่งซ้อก็โดนประจำนะฮะโดนประจำนะครับจนต้องตกลงกับเพื่อนบ้านว่าขอเถอะนะครับอย่ามาจอดเบียดเบียนกันเลยนะครับนะอ่ะไปดูราศีแรกนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นราศีที่อารมณ์แรงอยู่ราศีหนึ่งก็คือราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภก็คงต้องระมัดระวังนะครับแต่ความเด่นชัดของดวงดาวนั้นไม่ได้รุนแรงมากมายนักแต่มีโอกาสไหมที่จะกระทบกระทั่งหรือมีโอกาสไหมที่จะเกิดความวุ่นวายจากบุกเพื่อนบ้านนะครับรอบข้างทำให้เดือดเนื้อรำคาญใจบอกว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ราศีต่อไปนะครับชาวราศีเมถุนนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าชาวราศีเมถุนนั้นนะครับซอก็อาจจะให้น้ำหนักอยู่ในระดับโดยทั่วไปอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดยชาวราศีเมถุนนั้นนะครับ ก็มีจุดสัมพันธ์ของดวงดาวอยู่พอสมควร พอไปดูที่ราศีสิงห์นะครับก็ยังถือว่าพอรับได้นะครับกับการก่อกวนของเพื่อนบ้านนะครับก็ยังพอรับกันได้พอคุยกันได้นะครับแต่ก็ยังมีการก่อกวนมีความวุ่นวายในเรื่องของการทำเสียงรบกวนนะครับต่างๆไปมองที่ราศีกันย์นะครับราศีกันเนี่ยก็คงต้องขอบอกว่า อาจจะดูเด่นขึ้นมานิดนึงนะครับกับในเรื่องของเพื่อนบ้านเพื่อนที่ทำงานนะฮะลืมพูดไปนะครับรวมไปถึงเพื่อนที่ทำงานเพื่อนร่วมห้องเรียนอ่ามันหมายถึงว่าคำว่าเพื่อนหรือคนรอบข้างทั้งหมดนะจะเพื่อนบ้านเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่โรงเรียนรวมหมดนะครับฉะนั้นชาวราศีกันอาจจะดูหนักหน่อยนะครับอาจจะดูหนักหน่อยพอมองไปที่ชาวราศี ตุลนะครับก็ถือว่ากลางๆถือว่ากลางๆพอพูดคุยกันได้นะครับพอเป็นมองที่ชาวราศี พิจิกนะนะครับชาวราศีพิจิกซอก็ยังมองว่าพอพูดคุยกันได้นะแต่ตัวคุณนั่นแหละที่จะคุยกับเขารู้เรื่องไหมนะครับเพื่อนบ้านนะขอพูดพูดคุยกับเขาได้แต่ตัวเรานะฮะเรานะจะจะคุมอารมณ์ตัวเราได้ไหมนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะ พอไปมองที่ราศีธนูนะครับก็ต้องบอกว่า ราศีธนูเนี่ยก็ยังพอที่จะพูดคุยใดๆได้อยู่พอสมควรนะยังพอที่จะพูดคุยใดๆได้อยู่พอสมควรแต่ก็อาจจะมีกลิ่นไอของความวุ่นวายในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งนะครับส่วนราศีต่อไปคือราศีกุมนะครับราศีกุมก็คงต้องบอกว่าอาจจะโดนหนักหน่อยนะครับอาจจะโดนหนักหน่อยทั้งเพื่อนบ้านทั้งเพื่อนร่วมห้องทั้งเพื่อนที่ทำงานนะครับอาจจะมาเป็น step เลยนะครับเต็มสกอร์กันไปเลยนะครับทะเลาะกับเพื่อนบ้านมาแมปแมปถึงที่ทำงานทะเลาะกับเพื่อนที่ทำงานต่อได้อีกนะฮะฉะนั้นชาวราศีกุมระมัดระวังไว้หน่อย ราศีสุดท้ายนะครับราศีมีนนะครับราศีมีนก็ต้องบอกว่า อารมณ์และคำพูดนะฮะอารมณ์และคำพูดอาจจะทำให้เกิดความกระทบกระทั่งได้นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชาวราศีมีนนั้นก็ถือว่ามีความน่ากังวลใจด้วยเช่นกันฉะนั้นสิบสองราศีไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับในเรื่องของการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมที่ทำงานเพื่อน ข้างบ้านนะครับขอให้โชคดี